คนนี้น้องพลอยไหมใช่ค่ะ นางเอก เอ็ม วี แม่จ๋าบเนาะใช่ค่ะคอยติดตามนะคะ คอยติดตามนะคะน้องแฝดเข้าแน่นอนค่ะ น้องแฝดเข้าวินแน่นอนค่ะ เกมน่ารักน่ารักน่ารัก อ่าก็จะทำเออน่ารักอ่าเห็นไหม อ่าน่ารักเออจับมือเข้าไปใส่น่ารัก เออพี่เพชรไอพี่พี่เพชรสิพี่เพชรทำน่ารักสิทำน่ารักสิลูกน่ารัก พี่พลอยมันโอ้ยโอ้ยส่งดาวห้าสิบดวงขอบคุณนะคะกอไก่ กอไก่ขอไข่ในลาวข้อขวดของเราไก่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 ข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีไก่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  ไก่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  ไก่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  นะ ฮะใครอ่ะมาส่งกาแฟ กินกาแฟอีกแล้ววิทยุอ่ะ โอ้ โอ้มากอดมาเจ้าแล้วโอ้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  เออ เออ
นี่แหม
รีตีรีตี
เอาไหม
รีตีรีตีรีตีนาตั้งน้ำมาให้ในตู้เย็นตีวันไม่ได้กินอยู่
มามาเอาเร็วๆ
เพราะว่าอากาศมันฝนตกลงนะคะ เออ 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 เช้านี้น้องพลอยน้องเพชร ขึ้นไปอาบน้ำอุ่นของน้าอา อาบขึ้นไปเลยแล้ว ทั้งสองคนเลย ดิ้ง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  เออ มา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  วายวาย <laughs> บรรเลงเพลงไหมบัดนี้เออน้องเพชรก็เห็นน้องเพชรก็เห็นโอ้ยน้องเพชรก็เห็น เออ โอ้มัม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 หลายโพดมัมหลายโพด
แบบนี้ก็คือพอเรา
เฮ้ย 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 เอาเต้นเต้นเต้นเหมือนพี่เขาน่ะเอาเต้นเหมือนพี่เขาเออติ้ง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 แล้วก็ติ้ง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 แล้วก็ติ้งติ้งติ้ง เออเอาเต้นเต้นเหมือนพี่เขา
ติ้ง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 
อืม